พร้อมหรือยัง ยิ่งใหญ่กว่าทุกปี สวรรค์สุขหรรษา สะหวันฟันเฟส ที่นครไกรสอนพรหมวิหาร แขวงสะหวันนะเขต
ມາທ່ຽວສະຫວັນນະເຂດເດີ້ເຮີ້ຍ
ເຊີນທ່ຽວສະຫວັນນະເຂດເດີ້ເຮີ້ຍ.
พบกับฟรีคอนเสิร์ตในทุกๆวัน ณ สถานที่จัดงาน นครไกรสอนพรหมวิหาร แขวงสะหวันนะเขต ปิดถนนแสดงสินค้ามากมาย อิ่มหนำแซบหลายตลอดสองข้างทาง ชมศิลปะวัฒนธรรมการแสดงในรูปแบบลาวย้อนยุคแท้ๆ ร่วมสมัยไปกับศิลปินลาวและไทยมากมายในทุกๆคืน ความม่วนชื่นสุขหรรษาตลอดวันที่ 10-17 มีนานี้
ເຊີນທ່ຽວສະຫວັນນະເຂດເດີ້ເຮີ້ຍ.
ເຊີນທ່ຽວສະຫວັນນະເຂດເດີ້ເຮີ້ຍ.
และพิเศษสุดชมคอนเสิร์ตใหญ่ที่ยกมาม่วนชื่นจากงานเปิดปีการท่องเที่ยวปากเซจำปาสัก สู่แขวงสะหวันนะเขต ในวันที่ 16-17 มีนานี้ ที่สนามกีฬาแขวงสะหวันนะเขต เผยโฉมหน้าศิลปินมากมายหลากหลายทั้งภายในและต่างประเทศ ที่อัดแน่นจัดเต็มภายใน 2 วัน สวรรค์คอนเสิร์ต สวรรค์ของดนตรีและเสียงเพลง ที่สนามกีฬาแขวงสะหวันนะเขต นครไกรสอนพรหมวิหาร วันที่ 16 มีนา พบกับศิลปินมากมาย ซามิโอ พี หนึ่งลายไทย พีเสด็จ ปานธนพร บี้พีรพัฒน์ และเยสเตอร์เดย์ วันที่ 17 มีนาคม ไหมไทย ลูกเขยใส่มอง เป้ไฮล็อก แว่นใหญ่ ป๊อกไมเซ็ต และติ๊กชีโร่ อย่าพลาดนะครับ 10-17 มาเที่ยวสวรรค์เด้อเฮ้ย
เก็บกระเป๋าออกเดินทาง พร้อมด้วยความตั้งใจ ออกไปผจญภัย เรียนรู้ชีวิตจริง เจอผู้คนมากมาย หลากหลายวัฒนธรรม จะเก็บเอาความทรงจำ เพื่อกลับไปบอกใครทุกคน ได้มาเจอกันกับเธอ เราเดินทางไปด้วยกัน ใจฉันแอบบอกว่าอยากจะอยู่ตรงนี้ ไม่ไปไหน ฉันอยากจะหลงทางอยู่กับเธอ ไม่อยากจะเจอทางออก เพราะคิดถึงเธอตลอด อยากกอดเธอเอาไว้ ฉันตกหลุมรักเธอจนหมดใจ ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาว together เดินทางไปได้พบเจอ อัตตปือเซกองหลวงน้ำทา เจอแม่ตู้อุดมไซ เสียงควางและสาลาวัน ลึกเข้าไปชัยสมบูรณ์ หลวงพระบางจำปาสัก ของดียังมีอีกมากมายผจญภัยด้วยใจครื้นเครง ได้มาเจอกันกับเธอ เราเดินทางไปด้วยกัน ใจฉันแอบบอกว่าอยากจะอยู่ตรงนี้ ไม่ไปไหน ฉันอยากจะหลงทางอยู่กับเธอ ไม่อยากจะเจอทางออก เพราะคิดถึงเธอตลอด อยากกอดเธอเอาไว้ ฉันตกหลุมรักเธอจนหมดใจ ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาว together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาว together.
แล้วพบกันเด้อเฮ้ย ที่สะหวันนะเขต